น้ำใสมากเลย อืม ตอนนี้เป็นช่วงที่สงกรานต์เสร็จแล้วนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไร คนก็จะเงียบๆ แต่ก็ยังมีคนอยู่นะคะทุกคน นี่ไง เขาก็จะมีเป็นซุ้มเป็นซุ้มให้นั่งนะคะ นี่ อืม วิวสวยมากนะคะทุกคน บรรยากาศก็ดีนะคะ ลมมานี่เย็นมากเลยอ่ะ อืม เหมาะสำหรับมานั่งชิลๆนะคะทุกคน อยู่บ้านร้อนๆก็มานั่งกันที่นี่ได้นะคะทุกคน ท่าน้ำแม่ตะลอนะคะ บ้านไร่ บ้านสันป่าไร่ อืม วิวสวย อืม อันนี้ ส่งเสียงหน่อยพวกเรา อีวี <laughs> อืม จะมีเป็นซุ้มให้นั่งนะคะทุกคน เราสามารถเลือกซุ้มได้เลย เราจะเลือกแบบไหน นั่งตรงไหนได้เลยนะคะ เลือกซุ้มได้นะคะ อืม อืม เดี๋ยวพาทุกคน เดินไปดูสะพานนะคะ เขาจะมีสะพาน เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปนะคะ เลยปัดแมงวัน นี่ เดี๋ยวพาไปเดินนะคะ อืม คนไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ แต่ยังเล่นได้อยู่ น้ำใสมากเลยนะคะ อื นี่ ตรงนี้มีสะพานไม้นะคะ ท่าน้ำแม่ตะลอนะคะ ตรงนี้ก็จะยาวไปถึงข้างล่างเลย เป็นสะพานไม้นะคะ เอ๊ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเห็นวิว สวยมากเลย นี่ วิวสวยมาก คนไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะทุกคน แต่ช่วงสงกรานต์คนเยอะมาก จะเป็นทางใต้นะคะ วิวสวยค่ะ อากาศดีนะคะ ดู น้ำ เดี๋ยวพาไปเดินรอบๆนะคะ ซุ้มนี้ ถ้าเรานั่งเขาคิดสองชั่วโมงห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเหมาทั้งวันก็หนึ่งร้อยบาท ค่าซุ้มนะคะ สองชั่วโมงห้าสิบ เหมาทั้งวันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยอะ โอ้ย ลม ต้นไม้ก็ตัวใหญ่นะคะ ลมเย็นดีมากเลย โอ้ย เดี๋ยวลงข้างล่างนี้นะคะ อืม วิวสวยค่ะทุกคน อืม ข้างบนอีกเยอะเลยนะคะ ซุ้มเยอะ เรียงเป็นแถวๆเลยนะคะ นี่ อันนี้นั่งกันอยู่ อืม ค่ะ เออ แต่ละคน เฮ้ย <laughs> เออ อืม อ๋อ ชมวิวสวยๆนะคะ ก็ แดดไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะตอนนี้อากาศเย็นดีมากเลย ลมมา ลมพัดตลอดเลยนะคะ อืม อืม ดูวิวข้างหลัง วิวทางใต้ก็สวยนะคะ อืม <chuckles> อืม เดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ ฝากด้วยนะคะทุกคน แล้วจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ ต้องลงแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลงแล้วนะคะ <chuckles>